เฮ้ยถ้ามึงขับรถชนเสาไฟฟ้าแล้วมันโค่นลงมาอย่างนี้ใช่ไหมพอเดินลงมาปุ๊บมึงก็จะโดนไฟฟ้าช็อตเว้ยนั่นก็เป็นเพราะว่าการจับไปที่รถแล้วตีนแตะพื้นเวลาเดียวกันมันทำให้เกิดวงจรขึ้นมาคือกระแสไฟมันก็จะผ่านรถแล้วก็ผ่านมึงลงพื้นอย่างนี้ใช่ไหมนั่นแหละมันก็จะไฟช็อตขึ้นมาทีนี้ให้มึงกระโดดลงมาขาชิดแล้วมาที่ร้าน AUTO BATTERY ศูนย์บริการแบตเตอรี่ครบวงจรให้บริการติดตั้งฟรีถึงที่พร้อมทีมช่างมืออาชีพและอุปกรณ์มาตรฐานครบชุดของแท้ทุกลูกรับประกันจากผู้ผลิตโดยตรงเรามีแบตเตอรี่คุณภาพครบทุกแบรนด์ชั้นนำตั้งแต่ Puma เอฟ บี เอ็ม เอฟ Power Optima Walter Index Amaran Delcor Roberto R R อะไรวะ R R เนี่ย R R Rioch Yorsa Bosch Banner และ สาม เค เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม